สวัสดีผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านครับ วันนี้ผมชัยภัทร เนาวรัตน์วัฒนา และทีมจะมานำเสนอเรื่องสถานีอวกาศบนดูน่าของทีม SME GEN 3 กันครับ ภารกิจสถานีอวกาศบนดูน่านั้นเป็นภารกิจที่เรามุ่งเน้นให้เป็นการเบิกทางสู่ภารกิจอื่นๆบนผิวดาวดูน่าที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยมุ่งเน้นให้เป็น hub ของการคมนาคมขนส่งระหว่างดาวเคอร์บินกับดาวดูน่าโดยการขนส่งสถานีครั้งนี้เราจะได้ส่งโรเวอร์เข้าไปสำรวจหาข้อมูลที่จำเป็นเพิ่มเติมกับเคอร์บินอีกด้วยนั่นทำให้มูลค่าในการขนส่งครั้งนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับเมื่อมีการเบิกทางให้กว้างขึ้นสู่ดาวดูน่าทำให้ภารกิจต่อๆไปนั้นง่ายขึ้นกระทั่งการสำรวจการทดลองหรือกระทั่งการตั้งรกราก โดยลำดับภารกิจในครั้งนี้ได้แก่ 1. ส่งยานขึ้นไปโคจรรอบโลกนะครับเพื่อเป็นสถานีอวกาศชั่วคราวและทำการสำรวจดาวเคอร์บินเบื้องต้นครับลำดับที่ 2 เราจะออกสู่ดาวดูน่ากันครับและลำดับที่ 3 เมื่อเราเข้าสู่วงโคจรของดูน่าแล้วเนี่ยเราจะเป็นสถานีอวกาศถาวรและในลำดับที่ 4 เราทำการส่งโรเวอร์ลงไปสำรวจและส่งข้อมูลกลับเคอร์บินและต่อไปขอเชิญสมาชิกอธิบายต่อไปครับ
สวัสดีครับผมนายพีรวิชญ์ ยี่รงค์นะครับจะมานำเสนอเกี่ยวกับส่วนประกอบของจรวดที่สำคัญนะครับ มีดังนี้เลยครับหนึ่งเลยนะครับไอพ่น skipper นะครับอยู่ที่ท้ายยานเลยนะครับสองนะครับจะเป็นไอพ่น cryosteel นะครับจะประกอบด้วยสองข้างครับ ซ้ายและขวา ต่อไปนะครับเราจะไปดูที่ตัวสถานีกันครับ สถานีนะครับจะประกอบด้วย Service Bay นะครับมีอยู่สองเครื่องครับ มี battery bank สองเครื่องครับ แล้วก็จะเป็นเสาสัญญาณนะครับอยู่สองเครื่องเหมือนกันครับ แล้วก็ Solar Array นะครับจะมีอยู่สองตัว แล้วก็จะเป็นห้องนักบินนะครับมีอยู่หนึ่งเครื่องครับ แล้วก็ Stabilizer นะครับ จะมีอยู่อีกหนึ่งเครื่องครับ แล้วเราก็จะไปดูที่ตัวของ rover นะครับ จะมี ไอพ่น Spark นะครับหนึ่งตัว แล้วก็ Fuel Tank นะครับ มีอยู่หนึ่งเครื่อง Parachute นะครับเราติดตั้งไว้สองตัวครับเสาสัญญาณเราติดตั้งไว้กับตัวของ rover หนึ่งเครื่องครับ แล้วก็ตัวของ rover เนี่ยจะมี solar cell ด้วยครับ ขอเชิญผู้นำเสนอคนต่อไปอธิบายต่อได้เลยครับ
สวัสดีครับผมนายภาคภูมิปานนิมิตจิตสมานนะครับผมรับหน้าที่เป็น pilot ของภารกิจนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับว่าเป็นยังไงครับ มาในเกมแล้วนะครับ ก็ตอนแรกนะครับ เราทำการปล่อยยานเลยครับ แล้วพอความเร็วนะครับ ความเร็วของเราเมื่อถึง 100 เมตรต่อวินาทีนะครับ ผมจะทำการเอียงจรวดนะครับ ประมาณ 45 องศานะครับ หลังจาก 45 องศาแล้วนะครับ ให้เรารอsolid booster นะครับ รอน้ำมันจนหมดเลยครับ หลังจาก solid fuel หมดนะครับ เราก็ทำการปลดได้เลยครับ หลังจากปลดนะครับให้เรา add maneuver นะครับที่ใกล้ใกล้จุด AP นะครับ ให้จุด AP กับ PE นะครับ มีระดับความสูงไล่เลี่ยกันครับ โอเคครับ หลังจากเราเซตนะครับ ให้กดไปที่ maneuver ครับ แล้วก็สามารถกดให้เป็น stage ถัดไปได้เลยครับ หลังจากเราเปิดทุกอย่างเสร็จนะครับ เรามาดูที่ burn time ครับ อยู่ที่1นาที31วินาทีนะครับ ก็คือ 91 วินาทีนะครับ ก็คือเราจะต้องกด burn นะครับ ตอนที่เวลานะครับอยู่ที่ครึ่งหนึ่งของ burn time ครับ ก็คือประมาณ 45 วินาทีนะครับ ตอนนี้ก็ถึงประมาณ 45 วินาทีนะครับ เราทำการ burn ได้เลยครับ แล้วก็รอจนกว่า burn time จะหมดนะครับ ดูที่ วงโคจรครับให้มันว่ามันใกล้เคียงกันแค่ไหนครับ ก็ค่อยๆปรับเอาครับให้มันพอดีพอดีครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือเราจะทำการให้Space Station นะครับเป็นของ Kerbin ชั่วคราวประมาณ 1 ปีครับโดยผมจะทำการกดที่Maneuver Tool นะครับแล้ว select ไปที่ดูน่านะครับ แล้วก็ รอมาคำนวณให้ครับ แล้วกด create เลยครับ หลังจากนี้นะครับก็ปล่อยให้ยานอวกาศเรานะครับทำหน้าที่เป็น Space Station ของ Kerbin ชั่วคราวครับ แล้วก็ รอ maneuver ถัดไปครับ แล้วก็ตอนนี้ burn time ของเราอยู่ที่1นาที3วินะครับ หรือว่า 63 วินาทีนะครับ ตอนนี้เวลาก็ใกล้ถึงจุด burn time นะครับ ก็คือตอนนี้ผมจะเตรียมตัวกดแล้วนะครับกดได้เลยครับ แล้วเราก็ค่อยๆ ขยับให้มันเท่าๆกันครับให้เรามา add maneuver ที่ ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากตั้ง maneuver เสร็จแล้วนะครับ ให้เรา skip time ได้เลยครับนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น maneuver เหมือนเดิมนะครับ อันนี้กด burn ได้เลยครับ ก็หลังจากเข้าวงโคจรนะครับ ผมจะทำการ burn ต่อไปจนกว่า จุด PE นะครับ จะถึงอยู่ที่ประมาณ 65,000ถึง75,000ครับ แล้วแต่ได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากได้แล้วก็เดี๋ยวเราไป add maneuver ที่จุด PE นะครับ ให้ จุด AP นะครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็ใกล้เคียงกับจุด PE นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ set maneuver เสร็จแล้วนะครับ ก็ วาร์ปไปได้เลยนะครับเอาละครับ ตอนนี้ burn time อยู่ที่ 13 วินาทีนะครับ ผมจะกดที่ 6 วินาทีนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม burn ได้เลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็วงโคจรเราเอียงนะครับ ผมก็ทำการแก้วงโคจรนะครับ ให้มัน อยู่ประมาณสัก0องศาหรือว่าตรงๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมได้เซตแล้วนะครับ กดได้เลยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมทำการปล่อยโรเวอร์นะครับ ทำการปลด stage 4ทิ้งนะครับ แล้วก็ ผมก็สามารถวิจัยอะไรต่างๆได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมทำการปลดยานโรเวอร์ออกนะครับ unlock ได้เลยครับ แล้วก็เปลี่ยนมาคุมยานที่โรเวอร์นะครับ ผมทำการกด retrograde นะครับ แล้วก็ทำการ burn ได้เลยครับ แล้วก็ activate engine ด้วยนะครับ เมื่อความสูงอยู่ประมาณ 10,000 เมตรนะครับ ผมจะทำการปล่อยร่มได้เลยครับ ก็รอไปครับ หลังจากกางร่มนะครับ ผมทำการปล่อย ถังน้ำมันแล้วก็ engine ทิ้งไปเลยนะครับ หลังจากลงจอดเรียบร้อยนะครับ เราสามารถ ทำการวิจัยต่างๆได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถส่งสัญญาณกลับเคอร์บินได้นะครับ ตอนนี้ภารกิจเราก็ได้เป็นที่สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ผมและตัวแทนของทีม SME ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ